สวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้เดี๋ยวมารีวิวกันตัวหมวกนะ Hurricane นะครับ Real Hurricane นี่ชื่อรหัสชื่อรหัส เดี๋ยวมาลองแกะกล่องกันอ่ะหรือบอกราคาผมได้มาประมาณพันห้าก็ได้ครับตีไปนะพันสี่ไปปลายผมได้มานะครับ ตีเป็นพันห้าเลยก็ได้นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในมีอะไรให้บ้างนะ เออบอกก่อนว่ารีวิวนี้ไม่ใช่รีวิวแบบว่าร้านขายหมวกกันน็อกรีวิวนะครับผมผมรีวิวในฐานะผู้ใช้จริงๆนะ อืม จะได้รู้ว่า เออ ในฐานะผู้ใช้เนี่ยรีวิวเป็นยังไงนะครับ จะได้แบบไม่ต้องมานั่งอวยสินค้านะครับ ดีบอกดีไม่ดีก็บอกไม่ดีนะ โอเค ผมซื้อมาจากร้าน Auto to Speed นะครับ นี่ นะห่อมาดีจังเลยนะครับ อ่ะ ขออนุญาตแกะ ให้ถุงใส่หมวกมาอย่างดีนะครับ สกรีนคำว่า Real ด้วย มาดู First Impression นะครับ ครั้งแรกของผม โอ้โห อันดับแรกเลยนะ เบาครับ เบา โอ้โห เบาเลยแหละ คือในสเปคมันบอกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย กรัม คือมันเบาจริงครับ โอ้โห เบาจริง โอ้ แบบนี้ดีเลยนะ แบบเราจะได้ไม่เมื่อยคอนะครับ เวลาแบบเดินทางไกลๆนะ มีแว่นตาด้านใน นี่ อ่ะ เดี๋ยวลองเปิดก่อน ฟึบ โอ้โห ด้านหน้าล็อกแน่นมากครับ โอเค นี่ ที่เลื่อนอยู่ตรงนี้นะครับ แว่นก็อยู่ตรงนี้ ฟึบ แบบนี้ โอ้ แว่นค่อนข้างใหญ่นะ ผมว่าโอเคเลย โอ้โห แว่นใหญ่มากครับ สุดยอดนะ แล้วก็ตัวนี้รองรับการติดตั้งบลูทูธเพื่อสนทนาด้วยนะครับผม โอเค ทำไมถึงซื้อตัว Real Hurricane ด้วย เพราะว่าผมชอบที่มันเป็น Full Face นะครับ แล้วก็น้ำหนักมันเบา หนึ่งพันสี่ร้อย กรัมเองอะนะฮะ ถ้าเป็นหมวกที่แบบ Open Face นะครับ ส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย กรัมใช่ไหมครับ แบบ Open Face เนี่ยผมว่ามันหนักอะแต่ว่าถ้าเป็น Full Face หมวก Full Face แบบนี้มันไม่มี mechanic ของการเปิดคางไงใช่ไหมครับ ดังนั้นมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะ มันมีแค่ตัวหมวก อ่า น้ำหนักมันก็เลยไม่เยอะนั่นเองนะครับ ตัวชิวนี่ ตัวชิวจะเป็นประหลอดไกลๆนะครับ นี่เห็นไหม มันจะออกสีรุ้งๆหน่อย นะครับ สีรุ้งๆบางๆนะ ค่อนข้างประทับใจเลยที่มันเบานะ เออ ผมรู้สึกว่าผมซื้อแล้วไม่ผิดหวังนะครับ นี่ฟืบ อ่า ตรงนี้เขามีสติกเกอร์ให้ด้วยนะ เนี่ยสติกเกอร์ นะครับ ถ้าคุณจะติดค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะคำว่า Real นะครับ มันจะเป็นประหลอดแบบบางๆนะครับ อ่า ไม่ใช่ประหลอดหนานะ ด้านในก็ยังเห็นตาของเราอยู่ ไซส์นี้ผมเป็น เอ็กซ์ แอล นะครับ เอ็กซ์ แอล ผมวัดรอบหัวได้ หกสิบ แล้วก็เผื่อไปอีกหนึ่งไซส์ ก็เป็น เอ็กซ์ แอล เพราะว่า เอ็กซ์ แอล มัน หกสิบเอ็ดถึงหกสิบสอง นะฮะ ผมก็เลยเผื่อไปเลยนะ ตรงนี้มีแง่งสองแง่งเอาไว้งัด เวลาเปิดชิลจะได้ง่ายๆ นี่แบบนี้นะครับผม การล็อกการอะไรผมว่าทำได้ดีนะครับ แข็งแรงเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ชิลถ้าขูดถ้าอะไรมีอะไรเปลี่ยนนะฮะ มันชิลมันเท่าไหร่เองร้อยร้อยสองร้อยเองมั้งครับ ไม่ได้แพงนะ นะฮะ ถ้าขูดถ้าอะไรก็สามารถเปลี่ยนได้ ช่องลมด้านหน้ามีสองช่อง ด้านหน้าตรงนี้ ด้านบนเปิดปิดง่ายๆครับ แค่นี้เองนะ อืม ก็ถือว่าแข็งแรงทนทานดี ด้านหน้าก็สไลด์ขึ้นสไลด์ลง ส่วนที่ล็อกจะเป็น grip lock แบบนี้นะครับ ไม่มีสนิมเกิดแน่นอน เพราะว่าทำจากสแตนเลส อืม ด้านใน texture เป็นเหมือนลายรังผึ้งนะครับ ด้านใน เป็นเหมือนลายรังผึ้งก็สวยไปอีกแบบนะ ตรงนี้เป็นแถบสะท้อนแสงด้วยนะครับ เนี่ยเป็นขีดๆตรงนี้นะ เดี๋ยวมาลองใส่กันดูครับ มาลองดู โอ้โห โอ้โห พอดีผมเลยอ่ะ อืม โอเคเลยครับ พอดีเลยครับ ไม่หลวมแล้วก็ไม่แน่นจนเกินไป อือหือสำหรับผมกำลังดีเลย อืม โอเคครับ เดี๋ยวลองชิวหน้า อืม อ่าชิวหน้าพอพอดูจริงๆแล้วมันมันออกจะออกเหลืองๆนะครับ มองจากด้านในออกด้านนอกออกจะออกเหลืองๆนะ เนี่ย แล้วก็ชิวหน้าไม่หลอกตาครับ อันนี้ดีมากเลย อืม ด้านข้างตรงนี้ด้านหน้าตรงนี้ชิวหน้าไม่มีหลอกตาครับ ชิวหน้าโอเคเลย โอ้โห สุดยอดสุดยอด นี่ เวลาล็อกก็ง่ายครับแค่นี้เอง ดึงเข้าไปเลยนะฮะ โอ้โอเคโอเค ผมถือว่าผมประทับใจเลยนะ เยี่ยมครับ เยี่ยมสุดยอด ทีนี้เดี๋ยวลองแว่นดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ อ่ะ ลองดู โอ้โห แว่นดีมากเลยครับ คือช่องว่างด้านล่างนี่เต็มเลยนะครับ ไม่มีช่องเว้นว่างเลยนะครับ หมวกบางตัวต่อให้คุณลงสุดแล้วมันก็ยังมีช่องว่างนะ หมวกบางตัวมีช่องว่างถึงขนาดนี้เลยนะ ซึ่งผมมองว่ามันไม่ดีนะ ถ้าจะดีมันต้องไม่มีช่องว่างเลยแบบนี้ครับ โอ้โห ดีมาก โอ้โห แว่นตารุ่นนี้ดีครับ สุดยอดเลย เยี่ยม
เริ่มการทดสอบนะครับ ผมบอกก่อนนะว่าผมขับตัวลีดหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ เป็นรถแม่บ้านธรรมดานะ ก็คือไม่ได้มีชิลหน้าเพื่อบังลมใดๆนะครับ ตัวหมวกเนี่ยจะรับลมเต็มๆเลยนะ สัมผัสแรกเลยที่อยากจะบอกก็คือดีครับ คือแบบผมขับเร็วสุดได้ประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง ดีครับ แหวกอากาศได้ดี เสียงลมเข้าหมวกก็มีเป็นปกติ แต่ว่าสิ่งที่ผมชอบมากๆอีกอย่างหนึ่งก็คือ ลมเข้าตรงรูระบายอากาศเนี่ยดีมากเลยครับ คือแบบในหัวผมเนี่ยเย็นมากๆเลย แล้วก็หลักแอโรไดนามิกต่างๆของตัวหมวกผมถือว่าดีมากๆเลยถ้าเทียบกับราคานะฮะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตรงหรือว่าหน้าเอียง เราเองก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะต้านลมอะไรมากมายนะครับ ถือว่าทำได้ดีมากๆ แล้วก็น่าประทับใจในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทครับทีนี้ลองขับแบบใส่แว่นตาดำดูบ้าง ปรากฏว่าก็โอเคนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ตัวแว่นดำถือว่าทำได้ดีมากๆเลย ด้วยความที่ตัวหมวกมันเบา มันก็เลยทำให้ใส่สบายครับ ผมสามารถใส่หมวกใบนี้ขับรถได้ทั้งวันแน่นอนครับ สบายๆเลย
มาสรุปส่งท้ายกันนะครับ ผมว่าหมวกราคาเกือบพันแปดร้อยได้ขนาดนี้ผมถือว่าโอเคแล้วนะ ถือว่าดีมากๆแล้วนะครับ ข้อเสียมีอะไรไหมสำหรับผมมันยังไม่มีนะ ผมผมอาจจะแบบเพิ่งใช้ก็ได้ก็เลยยังไม่เห็นข้อเสียนะครับ แต่ว่าเวลาบีบแบบนี้มันจะได้ยินเสียง ผมไม่รู้ว่าเป็นข้อเสียหรือเปล่านะ ก็เป็นปกติของหมวกราคาไม่ถึง สองพัน นะครับเออคุณภาพของชิ้นงานก็จะประมาณนี้แหละ แต่ว่าปลอดภัยแน่นอนเพราะว่ามีมอกนะครับผม ถ้าใครอยากจะซื้อหมวกตัวนี้เดี๋ยวผมทิ้ง link สั่งสินค้าไว้ให้ที่ใต้คำอธิบายนะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน Shopee นะ คุณสามารถกดลิงก์ที่ผมส่งให้แล้วก็เข้าไปซื้อใน Shopee ได้เลยนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ